คือแบบเผ็ดอะ แล้วก็ตัวน้ำซุปที่ผมปรุงอ่ะมันจะมีความออกเค็มๆนิดนึงนะอันนี้ ลองกับสามชั้นนะครับ ใครชอบเผ็ดๆนะครับใครชอบแบบ ซุปหม่าล่าคือตามได้เลยง่ายมาก
สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มจากเราจะทำน้ำซุปหม่าล่าก่อนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมมีตัวช่วยนะครับนี่อันนี้เป็น gongjimala นะครับหม่าล่าสูตรไต้หวันนะครับนี่แบบสไตล์ homemade นะครับอันนี้เพื่อนผมส่งมาให้นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยผมเคยกินแล้วนะครับคือแบบ อร่อยมากคือหอมมากนะครับแล้วก็ เป็นแบบเขาเรียกอะไรครับ เอ่อ homemade อ่ะ คือแบบ เขาทำกันเองที่บ้านอะไรเงี้ยครับเริ่มจากนี่เลยเห็นไหม ใส่ผงเนี่ยพริกเผาหม่าล่านะครับของกงจีไปก่อนเลย แล้วก็ผัดให้หอมนิดนึงนะครับใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ นะเปิดไฟอ่อนๆนะครับในการผัดนะ ตัวนี้ของกงจีนะครับเขาจะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาตินะครับไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ ไม่ใส่วัตถุสังเคราะห์ไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีใดๆเลยครับก็คือง่ายๆเลยธรรมชาตินะครับนะ ใช้ผัดเมนูต่างๆได้นะครับผัดหมูผัดไก่อะไรเงี้ยผัด หม่าล่าหรือว่าทาปิ้งย่างก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับส่วนตัวผมก็จะประมาณเนี้ยเอามาทำเป็นซุปหม่าล่านะครับจากนั้นผมจะใส่ ซอสปลาแห้งนะครับผสม กับตัวซีอิ๊วนะครับนะก็หาซื้อได้นะครับทั่วไปนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น วิธีการสั่งซื้อไว้ให้นะครับ เมื่อกี้ผมใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำซุปเลยเอ่อน้ำเปล่านะครับพูดผิด <coughs> กลิ่นแบบหอมฉุนมาก คือต้องบอกนะครับว่ากลิ่นเนี่ยแบบได้มากนะ ที่สำคัญเนี่ยง่ายง่ายทำแค่นี้เอง ได้น้ำซุปแบบเข้มข้นเข้มข้นดูน่ากินครับ คืนนี้ผมจะทำกินแบบประมาณ มื้อหนึ่งนะครับกินได้ประมาณ สองสาม คนนะครับหรืออาจจะถึงสี่คนนะ ก็ทำตามนี้ได้เลยแล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับนิดหน่อย หอมมาก คือแบบกลิ่นแบบแสบจมูกเลยกลิ่นแตะเตะจมูกมาก เติมน้ำอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเผื่อ ไปใส่อย่างอื่นแล้วแบบมันจะ เข้มข้นนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปตั้ง บนเตาอีกนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะกินแบบเป็นหม้อร้อนนะ เนี่ย แค่นี้ได้ละ คือหลักๆคือมันจะได้รสชาติของความเผ็ดหอมนะครับแล้วก็ชาซ่าลิ้นมาก นะน้ำรสชาติเนี่ยจริงๆเขาก็ปรุงมาแล้วนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้ามาทำเป็นซุปหม่าล่าผมว่าเติมนิดหน่อยพวกเกลือกับตัวน้ำซุปปลาแห้งมันจะทำให้กลมกล่อมแล้วก็หอมนะครับหรือถ้าใครจะเอาไปผัด อื่นๆเนี่ยก็ใส่เนื้อสัตว์ผัดผัดผัดเติมซีอิ๊วนิดหน่อยเติมน้ำตาลนะครับจบเลยง่ายมากทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะครับ อ่าก็เดี๋ยวเรามา ลองชิมกันดูนะครับวันนี้ผมตั้งกินแบบนี้เลยกันเนาะง่ายๆก่อนกินก็บางทีผมก็จะชอบใส่แบบต้นหอมไปนิดนึง เพื่อให้มันมีความหอมๆนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เริ่มจากอันนี้ผมจัดการกับหมูสไลด์ก่อนเลยนะครับนี้ผมชิมให้ดูนะเดี๋ยวผมจะไป จัดโต๊ะของผมอีกที นะ ต้องบอกว่ากลิ่นคือแบบหอมมากอะ นี่ นะ น่ากินมากเดี๋ยวชิมนะครับ มีความแซ่บนะครับ คือแบบเผ็ดอะ แล้วก็ตัวน้ำซุปที่ผมปรุงอ่ะมันจะมีความออกเค็มๆนิดนึงนะอันนี้ ลองกับสามชั้นนะครับ ใครชอบเผ็ดๆนะครับใครชอบแบบ ซุปหม่าล่าคือตามได้เลยง่ายมาก นะอันนี้ผมแบบยังไม่ใส่จัดเต็มนะเดี๋ยวแค่ชิมให้ดูเฉยๆสามชั้นเนี่ย ตัวเด็ดเลยกินกับแบบน้ำซุปหม่าล่า ดีมาก ก็ใครชอบก็ ลองไปหาซื้อนะครับมาทำตามดูนะง่ายมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้ไงเนี่ย ผมขอตัวไปกินก่อนนะใครอยากกินก็จัดตามเลยนะครับชอบหมูชอบไก่ชอบเนื้อชอบอะไรก็จัดเต็มไปเลยเนาะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ